สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายเพ็ญมาเที่ยวโลตัสเมืองสกลเด้อจ้า บอสพามาก็เลยมานำเขา โอ้ ของมีแต่สวยหรูๆงามๆ มาเด้อจ้า มาเที่ยวนำยายเพ็ญ แก้วกาแฟ แก้วน้ำหวาน สำเร็จรูป เบ้อ สีนี้คืองามแท้นี่ สำเร็จรูปนะคะ ผู้ใดสิสนใจติดต่อมาโลตัสโลดเด้อ <laughs> โอ้ งามงามสวยๆเลย ยายเพ็ญสิเลาะเบิ่ง ถูกใจยายเพ็ญก็สิเอา บ่ถูกใจยายเพ็ญก็บ่เอา โอ้ อันนี้เป็นอันถ้วยยาง มีแต่อันสวยๆ มาดูแล้วมันสวยอยากได้หมดทุกอย่างเลย โอ้ พวกเจ้า พี่น้อง มาเบิ่งหม้อทอง <laughs> โอ้ คักคักพี่น้องเอ้ย หม้อทอง อันนี้หม้อสองหูนี่ เป็นทองลูกพี่น้องเอ้ย หม้อทองคำก็มีพี่น้อง มาเอาเด้อ <laughs> โอ้ รุ่นนี้คัก หม้อทองคำ ถ้วยจานชามมีแต่อันงาม โอ้ พี่น้องมีแต่อันงาม มีแต่อันสวยๆ เป็นถ้วยกะไก่ก็มีพี่น้องแต่อันงาม คักก็คักยอดก็ยอด ผู้ใดสนใจมาโลตัสเอาเด้อ <laughs> ยายเพ็ญมาหาเบิ่งถูกใจก็คือเอา บ่ถูกใจก็บ่เอา อืม ช้อนสีทองเหรอ มีสองอันนี้เท่าไหร่ คู่เดียวแปดสิบเก้า คู่เดียวแปดสิบเก้าพี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้คือคักแท้นี่ ห้าสิบเก้า <coughs> โอ๊ย จักสิเอาอันใดมีแต่อันงาม ฮักอ้ายเสียดายน้อง มีแต่อันสวยๆงามๆ โอ้ย อยากได้หม้อทองนี่แหละ มันก็บ่แพงเดะพี่น้อง มันก็ไม่แพงเด้อ พอซื้ออยู่ อืม คักแท้อันนี้ คักแท้ อันนี้ซุมนี้ธรรมดา ตัวนี้สิอย่างดีนี่ มาบายเบิ่งก็รู้ นี่สินะ โอ้ กระทะงามก็งามแท้ อยากได้เด้ อยากได้เด้ อยากได้จังเลย โอ้ย พี่น้อง ทองคำเด้อนี่ <laughs> ตะหลิวทองคำ อืม สวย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  สวยจังเลย อืม มีแต่อันสวยๆ ยายเพ็ญมาดูเครื่องครัว มีแต่แนวถืกใจเบิดพี่น้องเอ้ย เข้ามาเบิ่งเห็นแต่แนวอยากได้ คักอยู่ แต่ไม่มีฝาปิด มันไม่มีฝาปิด อ๋อ เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง ยายเพ็ญสิเลือกคักๆ บาดทีนี้ เครื่องครัวยายเพ็ญสิเลือกคักๆ ให้มันถูกใจได้เข้ามาล่ะ โดนๆ ได้เข้ามาเทื่อหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายเพ็ญด้วยจ้า สวัสดีจ้า